บ่ฮู้ซั่นบ่ว่าฮัก โอ้ยกลับมาเบิ่งใจมาตัว มีแจกประจำไหม
ขณะนี้หังเสียบบ่อาบน้ำเนาะก็สีขัวอาหารการกินอันนี้เป็นซอสจังว่าเอิ้นว่า อันนี้เฮ็ดซอสเราเป็นลาสปาหันในคันคันเฮาจะเฮาถ้าเฮาจื้อบ่ผิดนี่เราต้องเฮ็ดประมาณนี้
เออ อืม
โอ้มีดก็บ่มีเด้อรุ่นนี้นะเสื้อก็บ่ใส่ผมก็บ่ตัดโอ้อุกใจเลย
เส้นรุ่นใหม่ปะ
อืมมาให้ได้ซั่นอันนี้เด้เสียแม่นี่นะ เออยิ้มตลอดเนี่ยนี่นะยิ้มตลอดเลยนะ ยิ้มแหละคนนะ เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อแล้วเนาะ ใครได้จับจนมีแห้งยาวๆได้ตอง
อืม
เออ มีแห้งเลย นี่คือ ตำหมักแตง
คิดนำอาจารย์คิดกะรอ บ่ฮู้ซั่นบ่ว่าฮัก
นี่ มักเลนใส่ซอสมักเลน มาตัวนี้ คูณ คูณ
แซ่บๆเหมือนกันเลยพี่น้องแต่ว่า
เสียทุกมือนะ ที่มือเสียบนะเจียวนี่แบบบวงค่าตลอดกาลนะ อันนี้แจ่ว อันนี้คือปลาที่เอาพริกมาลาดตัวนะ
แต่ว่าแต่ว่าเครื่องแต่ว่าเครื่องมันจักอย่างเนี่ยอาจารย์เบิ่งวัตถุมา
เนื้อวัตถุหลายอย่างเนาะ
ตั้งว่าเจ็ดแปดอย่างเลยนับมันนะ
งานอืม เรียนมา ซอสพริกบ่พริกมักเล่น
ปลาเปรี้ยวหวาน
ป่าเปรี้ยวหวาน
อืมปลาเปรี้ยวปลาเปรี้ยวหวาน เมนูนำเสนอเมนูเป็น signature ของห้องแถว
เออสิ่งสิ่งที่ห้องแถวเสียบสุดเรามือนี่นะพี่ตุยเลยนะ
อบอุ่นมาจ้ะ
อบอุ่น
บ่ต้องห่วง
อุ่นทุกมือเนี่ยนะ
อุ่นบักนี้ให้
อบทุกมือเลยนะ
เอาจาน
เห็นไหมเฮ้ย
เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้แล้ว กับยังไงทอดเค็มเนาะ
อืม
น้ำแจ่ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยกินแต่ก่อนที่เมียนไป